แกะดำบนท้องถนนเอาช้าไว้ก่อนแล้วก็จะโดนลุมโดนลุมอยู่นั่นแหละการเปลี่ยนเลนก็จะยากโอ้โหข้างหลังเนี่ยตามผมเป็นรถไฟเลยกลับรถบนท้องถนนเนี่ยจะเปลี่ยนเลนไม่มีใครให้แกะดำตัวนี้ไปเลยอ่ะออกมาได้เลยโดนอ่ะเลี้ยวใส่กันอยู่เนี่ยเอาแล้วดูสิจะไม่มีใครอยากตามตูดเราหรอก กลายเป็นหวาดเสียวหัวใจขึ้นมาทันทีการที่เรามีคันเร่งเนี่ยครับ มันคือการที่เราอะคุมระยะห่างหน้ารถเรานะเราอยากเป็นคนเลือกชะตาชีวิตตัวเอง หรือจะให้คนอื่นเลือก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ซีรีส์เลิกกลัวขับรถครับวันนี้ผมก็จะพามือใหม่ทุกท่านนะครับมาเลิกเป็นแกะดำบนท้องถนนกันนะครับ เคยไหมครับเวลาเราขับรถออกบนท้องถนนเรารู้สึกว่ามันยากมากเลยมีแต่อุปสรรคมีแต่รถเร็วๆเยอะแยะมากมายไม่รู้จะทำยังไงฉันก็เลยค่อยๆช้าๆไปก่อน แต่ยิ่งช้าเนี่ยครับมันยิ่งกลับทำให้สถานการณ์นั้นยากเข้าไปใหญ่ อุ้ยมีแต่พี่ๆเขาขับเร็วกันทั้งนั้นเลยฉันเนี่ยไม่รู้จะทำไงฉันช้าๆไปแล้วคราวนี้ฉันก็เด่นขึ้นมาบนท้องถนนคราวนี้ฉันก็เลยกลายเป็นแกะดำบนท้องถนนยิ่งยากยิ่งเด่นเข้าไปใหญ่ยิ่งโดนลุมเข้าไปใหญ่ เนี่ยแหละครับคือการแกะดำ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าอาการแกะดำบนท้องถนนเนี่ยมันเป็นยังไง มันมีข้อเสียยังไง แล้วเราเนี่ยจะเลิกเป็นแกะดำได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกกันก่อนครับว่ามือใหม่หลายๆท่านเนี่ย ที่เริ่มขับ เราอาจจะอยากขับช้าๆเพราะคิดว่ามันปลอดภัยใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลยมันไม่ใช่ปลอดภัยที่สุด การที่เราขับช้าเนี่ยอาจจะไปกีดขวางบนท้องถนนอาจจะทำให้เราและเขาเสียจังหวะได้นะครับถ้ามันไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ แต่ถ้าเราสามารถกลมกลืนกับสถานการณ์ได้ล่ะอ๋อเขาได้ไปเราได้ไปต่างคนต่างลื่นไหล ถ้าเรากลมกลืนกันบนท้องถนนแล้วเมื่อไหร่ เราจะไม่เด่นเราจะกลายเป็นแค่ส่วนประกอบคันหนึ่งบนท้องถนน แต่ถ้าเราเนี่ยรู้สึกเกรงกลัวแล้วเราเอาช้าไว้ก่อนฉันขอช้าๆบังคับรถ 20-30 แค่หน้ารถตรงเนี้ย เด่นขึ้นมาทันทีแล้วก็จะโดนลุมโดนลุมอยู่นั่นแหละการเปลี่ยนเลนก็จะยากเพราะความเร็วมันต่างกันเกินเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับเขา ซึ่งความเร็วตรงเนี้ย เราไม่สามารถระบุเป็นตัวเลขได้ผมไม่สามารถบอกได้60 80 100คือเร็ว แต่ถ้าเราคุยกันเรื่องสถานการณ์ล่ะสถานการณ์เนี้ย เขาขับกัน50 60เรา20ช้าไปไหมสถานการณ์เนี้ยเขาขับกัน50 60เราซัด100เร็วไปไหม อันนี้แหละครับคือสถานการณ์บ่งบอกความเร็วตัวเลขอะถ้าสมมุติว่าเราขับในเมืองไม่ใช่การเดินทางไกล เราแทบจะไม่ต้องสนใจมันเลยเราดูสถานการณ์ทำตัวกลมกลืนดีกว่าครับ เนี่ยจุดนี้แหละครับคือจุดที่จะทำให้เรากลมกลืนและเลิกเป็นแกะดำได้ นั่นก็คือความเร็วครับขับช้าไม่ใช่ปลอดภัยทำตัวกลมกลืนกับสถานการณ์นี่แหละครับปลอดภัยที่สุดเอาละครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูก่อนนะครับว่าการที่ผมเป็นแกะดำบนท้องถนนเนี่ยมันอันตรายแค่ไหนเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันอันตรายต่อตัวเองและต่อผู้อื่นอย่างไร ซึ่งอันนี้ครับผมก็จะแปะสติกเกอร์ท่วมๆรถไว้เลยว่าขออภัยมือใหม่เพราะว่าผมจะจำลองมือใหม่ให้ดูแล้วหลังจากนั้นนะครับ ผม จะขับกลมกลืนให้ดูว่าเราสามารถขับกลมกลืนบนท้องถนนได้อย่างไรนะครับ งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป มาครับทุกคนแกะดำตัวนี้พร้อมออกเดินทางแล้วครับ ไป โอ้โห พี่ๆเร็วกันทั้งนั้นเลย อึ๊บค่อยๆเขย่าค่อยๆเขย่า ค่อยๆเขย่า ปึ๊บ อ่ะแกะดำตัวนี้พอที่จะ สามารถ บังคับรถอยู่ในเลนโอ้ยแต่ก็กลัวเขา นี่แล้วออกมาแล้วก็เต่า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 อ่ะ ลองดู นี่ครับ ฉันเนี่ยอยากจะบังคับรถของฉัน อยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้20อ่ะ ดูสถานการณ์อ่ะดูรถเริ่มติดแล้วใช่ไหมเนี่ยรถหลังเริ่มติดแล้วใช่ไหม ดู เห็นไหมครับเขาเปลี่ยนเลนหนีละ อึ๊บนะคราวนี้อุ้ยจมอุปสรรคมอเตอร์ไซค์ กลัวเราก็จะไปหาเขาอุ้ยรถใหญ่กลัวดู จอดจื้อ นี่ครับแล้วเราก็ตะตอนยอน ไปต่อเรื่อยๆ นี่ ไปงี้ ตอนนี้ความเร็ว20ครับ20ยาวๆ ดูดิแล้วพออย่างเงี้ย สถานการณ์เนี่ย มันจะรู้สึกว่าโอ้โหจะเปลี่ยนเลนก็เปลี่ยนยาก เนี่ย จะเปลี่ยนเลนก็เปลี่ยนยากมากเลย เปลี่ยนไปไหนไม่ได้เลย อุ้ย ฉันไม่ได้จะอยากอยู่เลนนี้ซะหน่อยอุ้ย รถใหญ่อีกอุ้ยกลัว เนี่ยครับ แล้วเราจะเปลี่ยนเลนลำบากมากเลย คราวนี้เราต้องรอจังหวะโล่งๆอย่างเดียวเลยเพราะว่าความเร็วเนี่ยมันช้ากันเกินเห็นไหม ความเร็วมันช้าเกิน อึ๊บโอเค อึ๊บฉันขอ ยูเทิร์นได้ไหม เนี่ยแล้วยูเทิร์นเนี่ยแล้วมาวิ่งขวาแบบเต่าๆเนี่ย แล้วดูนะแกะดำกับรถบนท้องถนนเนี่ย สนุกกันเลยทีนี้ อึ๊บ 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 เนี่ยแล้วคราวนี้ก็จะ อยากอยู่งี้เห็นไหมอยากอยู่งี้ แล้วก็ไม่กล้าออก ไม่กล้าออก กลัวเต่าเต่าเนี่ยเต่าและติดติดขวาติดขวา ติดขวา จะเปลี่ยนเลนดูดิเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยตอนนี้ผมเด่นเลยนะดูดิ ดูดิ เห็นปะไม่มีใครให้แกะดำตัวนี้ไปเลยอะ ดูดิเห็นปะ ไปไม่ได้ แกะดำไปไม่ได้ โอ้ยออกไม่ได้เลย ออกไม่ได้เลย ออกไม่ได้เลย เฮ้ยดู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  ดูดิเห็นปะ ไม่มีใครให้แกะดำเลยอะ โอ้น่าสงสาร ดูดิ โอ้ย เพิ่งออกได้ น่าสงสารไหมครับ เนี่ยเขาขับกัน50 60ผม40เต่าเต่าบนถนน โอ้ มันก็ยังเร็วไปอะสำหรับเลนเนี้ย ว้าย กลัวกลัวกลัวอ้าวทีนี้ปุ๊บออกไม่ได้รอจ้า รอเลยเห็นไหม รอเลยเห็นไหม ก็ความเร็วมันต่างกันเกินเนี่ยมอเตอร์ไซค์มายังไปไม่ได้เลย เห็นไหมครับ อันนี้แหละ เด่นเลยล่ะ แล้วทำไงอ่ะทีเนี้ย ทำไงดี อยากยูเทิร์นจริงๆอ่ะใจอยากจะยูเทิร์นอันนี้นะ แต่ทำอะไรไม่ได้อ่ะ เราข้ามไม่ไหวอ่ะ เนาะ ข้ามยูเทิร์นไม่ไหวอ่ะ อันตรายมากเลย เนี่ยแล้วคราวนี้เราต้องรอโล่งๆเลย ตืด มีใครใจดีให้ผมไหม ผมอยากยูเทิร์น อึ๊บ เนี่ยเห็นปะ เป็นไง แกะดำ เหนื่อยไหม ดูดิเราทำ รถติดอ่ะ คือ เขาไปกันริ้วๆริ้วๆแต่พอเจอแกะดำตัวหนึ่งอ่ะ รถติดทั้งเส้นเลย เปลี่ยนเลนก็เปลี่ยนไม่ได้จะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้โดนขัง เด่นขึ้นมาบนถนนขึ้นมาทันทีอ่ะ เพราะอะไร เพราะความเร็ว แกะดำว่าไง ว้ายรถมากลัวโอ้ กลัว กลัว อึ๊บอ่ะแกะดำไป อึ๊บจะเปลี่ยนเลนอยากเปลี่ยนเลนดูที่แกะดำจะได้เปลี่ยนเลนไหม อึ๊บ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ห่างห่างดีห่างดีแกะดำกล้าครับแกะดำกล้า อึ๊บโอเค แกะดำไปได้ละ แล้วตอนเนี้ยการที่เราไม่ไปการที่เขาให้จังหวะ การที่เขาให้โอกาสเรา แต่เราทำเขายาก เราทำเขาช้า ตรงจุดเนี้ยครับ มันจะเปลี่ยนจาก คนที่ใจดีกับเรา เป็นคนใจร้าย โถเอ้ย ไม่น่าให้มาเลย ให้มาแล้วก็เต่า เนี่ยแล้วดูสิ จะไม่มีใครอยากตามตูดเราหรอก ใช่ไหม ไม่มีใครอยากตามตูดอะรถเมย์ยังอยากจะแซงไงดูดิเห็นปะ รถเมย์ยังไม่เอาเลย นู่นอะ กลายเป็นหวาดเสียวหัวใจขึ้นมาทันทีเฉียวตูดขึ้นมาทันที เนี่ย แล้วมือใหม่ ก็จะโดนแต่อย่างเงี้ยครับโดนปาดโดนเบียดนั่นน่ะเขาจะตรงเขาอยู่เลนนี้เขาก็ตรงได้แต่ดูเขาเปิดไฟเลี้ยวนั่นน่ะเขาจะเข้าข้างหน้า เขาก็ไม่เอาแกะดำตัวนี้เหมือนกัน ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เลย ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีแต่มันมีเสียเยอะกว่าไง มันเสียเยอะกว่าใช่ไหม เราเนี่ยกลายเป็นเบี้ยล่างของถนนทำอะไรก็ไม่ได้ แทบจะไม่มีสิทธิ์อยู่บนถนนนี้ เพราะอะไร เพราะเราเป็นแกะดำ เพราะเราเด่นขึ้นมา ใครจะอยากให้อ่ะ ใช่ไหม ใครเขาจะอยากให้ทางรถที่จะทำให้ตัวเองช้าลง ไม่มีหรอกเนาะ ให้แล้วตัวเองเดือดร้อนอ่ะ ก็ไม่อยากให้ นี่ครับเอาออกเลย ไม่เป็นละ ไม่เอาละ ฉันจะไม่เป็น แกะดำละ ไปครับเลิก คราวนี้ ผมเอาป้ายออกละ ฉันจะไม่เป็นแกะดำละถ้าเราพอสั่งรถได้นะครับ เราลองดู ลองเอาป้ายออกดูสถานการณ์ เปลี่ยนเลย มาแต่ทุกคนต้องฮึบไปกับผมนะ อึ๊บอ่ะโอเค พอมีที่ให้เราตรงไปก่อน ไปก่อนครับ พอมีทางให้เราคันเร่ง เราคันเร่งไปก่อนครับ เนี่ย คันเร่งไปเลย เราลองดูว่าถ้ามันตรงๆเฉยๆอ่ะ เราไปก่อนได้ไหมตอนแรกเราอาจจะกลัวคันเร่งนะว่าหุย เรากลัวรถพุ่งเรากลัวมันเร็ว แต่ถ้าที่เราขับเนี่ยครับ ตรงๆอย่างเดียวอ่ะ เราลองไปก่อนได้ไหม เราลองพารถไปก่อนได้หรือเปล่า เนี่ยครับ ถ้ามันแค่ตรงๆอย่างเดียวเนี่ย ตอนแรกเราอาจจะยังไม่กล้าไปเลนขวา ฉันกลัวฉันเกรงกับเลนขวาอยู่ เนี่ยครับฉันกลัวฉันเกรงกับเลนขวาอยู่ ก็โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมุติว่า โอ๊ยฉันเนี่ยพอที่จะขับได้นะฉันไปได้นะเดี๋ยวฉันจะต้องเลี้ยวแล้วเนี่ยอ้าวฉันลองดูสิ ฉันลองดูสิ เลนขวาเนี่ย น่ากลัวทุกครั้งไหม มันก็ตรงไปเรื่อยๆนะ เนี่ยครับมันก็ตรงไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าพอมาอยู่เลนขวาแล้วเนี่ย มันขับง่ายใช่ไหมมันตรงอย่างเดียวสิ่งที่แลกมาคืออะไร สิ่งที่ต้องแลก ความเร็ว ใช่ไหม แต่ถามว่ามันเร็วไหมเนี่ยตอนนี้ผมขับ เกาะเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ความเร็วอยู่50-60
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์
เนี่ยเห็นไหม มันไม่ใช่20-30มันคือ50-60ไหวไหม50-60แต่ที่พูดอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ทุกคนน่ะ ไปจำความเร็วนะว่าฉันจะต้องขับ50-60ขอแค่ทุกคนเข้าใจสถานการณ์ของมัน อ๋อเลนขวามาเลนขวามันขับง่ายขึ้น ไปเร็วอีกนิดนึงได้ไหม ให้เขาสามารถขับได้ง่ายๆเหมือนเรา ได้ไหมอ่ะลองดูก่อน ว่าเนี่ย ตอนนี้ฉันต้องการที่จะเลี้ยวขวา ฉันไม่ค่อยอยากจะมาอยู่เลนขวาหรอกถ้ามันไม่จำเป็นแต่ตอนนี้ฉันจะเลี้ยวมันจำเป็นใช่ไหม แต่พอมันจำเป็นแล้วอ่ะมันก็ต้องแลกกัน ใช่ไหมว่าการที่จะมาอยู่เลนขวาเนี่ย มันคือเลนของรถเร็วฉันก็พารถไปอย่างต่อเนื่องรักษาอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆถ้าเราอาจจะยังไม่ชิดคันหน้าได้ เรายังเว้นห่างเยอะแต่อย่างน้อยอย่าให้ระยะห่างมันเพิ่มขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นแกะดำบนถนนอีก คราวนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ การที่เราเนี่ยกลายเป็นแกะดำอย่างเดียวมันอาจจะทำให้เรา โดนกระทำกลั่นแกล้งอื่นๆด้วยคนดีเขาก็จะไม่ทำหรอก แต่ว่าเราไม่สามารถบอกได้ไงเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าใครจะดีใครจะไม่ดีเราไม่สามารถที่จะเลือกเจอแต่คนดีได้ เพราะฉะนั้นปกป้องตัวเอง การที่เรามีคันเร่งเนี่ยครับมันคือการที่เราอะเลือกใช้ระยะห่างเลือกคุมระยะห่างหน้ารถเรานะ ใช่ไหม เรามีคันเร่ง เราเป็นคนเลือก ฉันอยากห่างเท่าไหน ฉันคุมเอาฉันอยากไปจังหวะนี้ฉันคุมได้ แต่ ถ้าฉันไม่ใช้คันเร่งล่ะ ใครคุม นู่น รถหลังคุมรถหลังจะคุมว่าจะห่างตูดเราเท่าไหร่ดี จะบี้เรายังไงดี จะให้เราไปไหม ทุกคนลองดู เราอยากเป็นคนเลือกชะตาชีวิตตัวเอง หรือจะให้คนอื่นเลือก เมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับตอนยูเทิร์นอ่ะ พอให้คนอื่นเลือกให้ แล้วมันไม่ได้ มันอันตราย เนี่ย
ขวาเข้าสู่ถนน
เราเลือกเอาเราเลือกเอง ชะตาชีวิตเราอยู่ในมือเราอยู่ในเท้าเราเนี่ยครับ อย่างน้อยๆทางตรง คันเร่งก่อน หลังจากนั้น ทางโค้งเนี่ย
เดินทางต่อไปบนถนนราชพฤกษ์อีก
ถ้ากลัว อ้าว
1.5 กิโลเมตร
เบรกได้ แต่เนี่ยเราก็สามารถบังคับรถไปตามทางได้นะ เห็นไหม บังคับรถไปตามทางได้ ตามเขาไปก่อนตามเขาไปก่อนพยายามเกาะไว้ก่อนก็ได้อะกลัวใช่ไหมกลัวงั้นเกาะไปก่อน อย่าให้ระยะห่างแบบทิ้งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรักษาระยะห่างได้ครับ เมื่อกี้จากการที่เราเนี่ยเป็นแกะดำเราต้องให้เขาให้ทาง แต่ถ้ามีความเร็ว เราสร้างจังหวะได้นะ จังหวะเป็นของเรา ถามว่าอยากวิ่งคู่ขนานก่อนได้ไหมอ่ะ สมมุติ ชั่วโมงแรก คู่ขนานไปก่อนก็ได้ แต่สิ่งที่จะเจอในคู่ขนาน เดี๋ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมาเดี๋ยวจอดนั่นจอดนี่ มันก็ทำให้เราเก่งเรากลัวเหมือนกันนะ แต่ได้แต่ลองดูก่อนก็ได้ครับว่าจะเป็นยังไงอ่ะตอนนี้ คู่ขนานความเร็ว50เนี่ยอย่างน้อยๆเราลองดูก่อนว่า
900 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางลาดไปยังเข้าทางหลัก
เราสามารถ ขับในคู่ขนานได้ไหม ถ้าเราเริ่มขับคู่ขนานได้ เกาะได้ไม่เต่าอ่ะโอเคคราวนี้เราลอง เข้าทางหลักดู แต่พอเข้าทางหลักปุ๊บ
ขวาเข้าสู่ทางลาดไปยังเข้าทางหลักแล้วตัดเข้า
อันเนี้ย ลองดูทำตัวกลมกลืนได้ไหม
ถนนราช
เดี๋ยวถ้าเราเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราช้าเกิน เป็นแกะดำอีกละ ลองดูนะ เนี่ยเราดูทางข้างหน้าก่อนได้เลยอ๋อมีที่มีทางหนีเราค่อยๆเฉียงออกก็ได้
ขับต่อไปบนถนนราชพฤกษ์อีก 5 กิโลเมตร
แต่ลองดูนะถ้าสมมุติว่ามาทางหลักครั้งแรก ถ้าเป็นแกะดำมันจะเป็นยังไง เนี่ย เขาขับกัน อยู่ประมาณสัก60ถึงประมาณสัก90ผมเริ่มลดความเร็วลงแล้ว มอเตอร์ไซค์เริ่มเดือดร้อนแล้วเห็นไหม มอเตอร์ไซค์เริ่มเดือดร้อนแล้ว เอาละสิ เอาละสิ กลายเป็นเต่าขึ้นมาแล้วเอาละสิเนี่ยแล้วก็ทำคนอื่นเขาเดือดร้อน เนี่ยแล้วเด่นแล้วเริ่มเด่นแล้วเห็นไหมเห็นไหมเริ่มเด่นขึ้นมาแล้ว เด่นแล้วจ้า เอาสิ เด่นเลยทีนี้ ตอนนี้ครับถ้าเราบอกว่าเนี่ยฉันขอบังคับแค่หน้ารถฉันก่อน ไปเรื่อยๆอย่างเดียวก่อนได้ไหม อ๋อก็พอทำได้แหละ แต่ดูดิ โดนอะ โดน เลี้ยวใส่กันอยู่เนี่ยเอา เนี่ย เห็นปะว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมาอยู่เลนเนี้ยเพราะอะไร เพราะเราช้า แล้วเราก็จะโดนมอเตอร์ไซค์ทำเขาเดือดร้อนทำเขาช้าเนี่ยครับ อ่ะ อย่างน้อยๆนะครับเราลองดูคราวนี้เรามาหาความเร็วกันว่า เราจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ การขับเร็วเนี่ยอย่างแรกนะเราลองวัดดูว่าเร็วเท่าไหนฉันถึงยังสบายใจอยู่สบายใจทั้งการบังคับสบายใจทั้งการอยู่ในเลนนั้น ทั้งการใช้จังหวะ ฉันสบายใจตรงนั้นไหม ถ้าฉันสบายใจ โอเคตอนเนี้ย50ทุกคนอาจจะบอกว่าอ๋อ โอเคมันก็ไปได้อะนะ แต่ลองดูสิว่าเนี่ยโอ้โหข้างหลังเนี่ยตามผมเป็นรถไฟเลย หน้าโล่งเนี่ยแล้วคราวเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะโดนอยู่อย่างนั้นอะ อยากเร็วขึ้น ลองค่อยๆเพิ่มความเร็วดู
ใช้3ช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาและอยู่บนถนนราชพฤกษ์
เราลองค่อยๆเพิ่มความเร็วดูว่าความเร็วไหน ที่ฉันพอเอาอยู่เอาไหวเห็นไหม เนี่ยแล้วเขาจะเข้าหลังเราเราจะไม่โดนปาดตอนนี้ผมเพิ่มขึ้นมาเป็น60กว่าละ60กว่าละเนี่ยแล้วพอเราอยู่เลนซ้าย มันก็อาจจะมีมอเตอร์ไซค์ มีอะไรที่เราจะต้องเบี่ยงบ่อยอ่ะงั้นฉันขอไปเลนกลางดู แต่เลนกลางเนี่ย เห็นไหมถ้าเราเต่าเกินก็โดนบี้ได้เหมือนกันนะ เต่าเกินเราก็โดนบี้ได้เหมือนกันเอาไงดี อย่างน้อยๆลองกลมกลืนกับสถานการณ์ เราไม่จำเป็นจะต้องมองตึ๊ดบ่อยอันเนี้ยที่ผมมองบ่อยที่ผมอ่านบ่อยเพราะว่าผมยกตัวอย่างให้ทุกคนดู แต่พอตอนจริงๆแล้วผมอยากจะให้ทุกคน ดูสถานการณ์ตรงหน้ามากกว่านะครับว่าข้างหน้าเราเนี่ยมันเป็นยังไงเราใช้ความเร็วได้มากน้อยเท่าไหนอ๋อ โอเค มันก็เกาะเขาไปเรื่อยๆนี่นะ เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยมันแค่นี้เอง มันจาก40 50ตอนนี้กลายเป็น60 70พอได้ไหมเนี่ยแล้วเราลองดูถ้าเราไปออกแรงกับมันเยอะมันก็เหนื่อยเปล่าๆเนี่ยเราเอามือแปะปุ๊บปล่อยนิ้วงอ ให้แขนเนี่ยมันอยู่บนพวงมาลัยได้ด้วยนิ้ว เนี่ยปล่อยปุ๊บแขนตกอย่างเงี้ยเราไม่ได้ยกแขนนะถ้ายกแขนอ่ะมันจะเมื่อย ความเร็วเท่านี้พอไหม ถ้าคิดว่าเป็นความเร็วที่ฉันสบายใจฉันไม่ได้ยึกยักพวงมาลัยเล่น ใช้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าแบบฉันไปเลนขวาแล้วโอ้โหขวามันเร็วขวามันเร็วแล้วฉันรู้สึกแบบอยู่เงี้ย เนี่ยอยู่เงี้ยอยู่เงี้ย อันนี้ครับก็คือเร็วเกินไปเร็วเกินใจเราถ้าเรารู้สึกทำอะไรไม่ทันคิดไม่ทันทำไม่ทัน เครียด
100 เมตรใช้ทางออกเข้าสู่ถนนบางกรวยไทรน้อย
เกร็ง เร็วเกินใจ เราลองดูใช้ความเร็วที่เหมาะสม กับสถานการณ์และไม่เร็วเกินใจ มันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะ ยิ่งความเร็วกลมกลืนกับเขามากขึ้นเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้เราเปลี่ยนเลนง่าย ขับรถง่าย ขับสบายไม่เครียด แต่ถ้าเราเนี่ยเป็นแกะดำบนถนน
ใช้ทางออกเข้าสู่ถนนบางกรวยไทรน้อย
เขาขับกัน 40 50แต่ฉันเนี่ย
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3215
ขับ20เด่นเลย เด่นแล้วยากมาก ไม่มีใครอยากช้าเขาให้ทางแกะดำหรอกครับ เนี่ยถ้าถึงทางโค้งฉันยังไม่มั่นใจใช่ไหม ฉันช้าก่อนทางตรงฉันเร็วได้ทางตรงฉันเร็วได้ทางโค้งดูลู่ของฉันดีๆจิกทางของฉันดีๆเนี่ยฉันไม่มั่นใจ ฉันไม่มั่นใจฉันช้าก่อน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 
ขวาเข้าสู่ซอยหมู่บ้านปฏิญา
เนี่ยแล้วพอเสร็จปุ๊บอ่ะทางตรงโอเคพารถไป เห็นไหมครับ เห็นไหมทางตรงฉันก็แค่ พารถไป แค่นี้แล้วการขับของเราจะกลมกลืนราบลื่นแล้วก็ปลอดภัยด้วยการบังคับของเราด้วยการเลือกและการตัดสินใจของตัวเราเองครับ เอาละครับงั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคยผมก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านได้เห็นถึงอันตรายจากการขับช้าเป็นแกะดำบนท้องถนนนะครับงั้นวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ